คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จร่ำรวย ในขณะที่คนอื่นพยายามแทบตาย แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม แน่นอนว่าปัจจัยมีมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่นักจิตวิทยา นักพัฒนาศักยภาพ และเศรษฐีระดับโลกต่างยืนยันตรงกันคือ คำพูดที่เราบอกกับตัวเองในแต่ละวัน มีอิทธิพลต่อชีวิตอย่างลึกซึ้ง เศรษฐีส่วนใหญ่ไม่ได้แค่ทำต่างจากคนทั่วไป แต่เขาคิดและพูดกับตัวเองแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เพราะคำพูดคือกระจกสะท้อนความคิด และความคิดคือสิ่งที่หล่อหลอมชีวิต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สามสิบ ประโยคที่เศรษฐีใช้พูดกับตัวเอง ซึ่งไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่คือแนวคิดลึกซึ้งที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนมาแล้ว หนึ่ง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เศรษฐีไม่รอให้ใครมาเปลี่ยนชีวิต เขาเป็นเจ้าของพลังนั้นเอง สอง ปัญหาคือโอกาสในการเติบโต ทุกครั้งที่เจอวิกฤต เขาไม่ถอย แต่มองหาทางเรียนรู้จากมัน สาม ฉันเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ ไม่เสียพลังกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความควบคุม เช่นข่าวลบ หรือคำวิจารณ์ สี่ เงินไม่ใช่ศัตรู แต่คือเครื่องมือในการสร้างอิสรภาพ เศรษฐีไม่ได้เกลียดเงิน แต่เข้าใจมัน และใช้มันอย่างมีกลยุทธ์ ห้า ความมั่งคั่งเริ่มต้นจากความคิด ไม่ใช่บัญชีธนาคาร ก่อนจะมีเงินจริง เขาต้องเปลี่ยนวิธีคิดให้พร้อมรับความมั่งคั่ง หก ฉันลงทุนในตัวเองเสมอ การอ่านหนังสือ เข้าคอร์ส เรียนรู้ คือสิ่งที่เศรษฐีให้ความสำคัญมากที่สุด เจ็ด ความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่มีรอยแผล แปด ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่เปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน เพื่อพัฒนาต่อเนื่องอย่างยั่งยืน เก้า ทุกบาทที่ฉันใช้มีเป้าหมาย เขาไม่ใช้เงินตามอารมณ์ แต่ใช้ด้วยสติและแผน สิบ ฉันสามารถสร้างรายได้หลายทาง ไม่ยึดติดกับรายได้เดียว แต่กระจายความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด สิบเอ็ด ฉันล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก สิ่งแวดล้อมมีผลต่อความคิด และความคิดมีผลต่อพฤติกรรม สิบสอง เวลาคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด เขารู้ว่าเสียเงินยังหาใหม่ได้ แต่เวลาเสียไปแล้วไม่มีทางได้คืน สิบสาม ฉันกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อไม่ให้พลังถูกกระจายไปกับเรื่องไร้สาระ สิบสี่ ฉันมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะเขาฝึกให้สมองคิดเชิงบวกและเชิงสร้างสรรค์อยู่เสมอ สิบห้า ฉันไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ลงมือทำก่อน แรงบันดาลใจมักเกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มทำแล้ว สิบหก ความสำเร็จคือเรื่องของวินัยไม่ใช่โชค เศรษฐีรู้ว่าการกระทำเล็กๆที่ทำต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์มหาศาล สิบเจ็ด ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพไม่แพ้เงิน ไม่มีประโยชน์ถ้ารวยแต่สุขภาพแย่ สิบแปด ฉันฟังความคิดเห็น แต่ตัดสินใจด้วยตนเอง ไม่ให้ใครมาชี้ทางชีวิต แต่ก็เปิดรับมุมมองที่หลากหลาย สิบเก้า ฉันเลือกความลำบากชั่วคราว เพื่อความสบายระยะยาว เศรษฐีลงทุนในสิ่งที่ยากตอนนี้ เพื่อเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ในภายหลัง ยี่สิบ ฉันฝึกนิสัยทางการเงินให้แข็งแรงเสมอ ไม่ใช้เงินตามใจ แต่สร้างระบบและวินัยทางการเงิน ยี่สิบเอ็ด ฉันเชื่อว่าการให้คือรากฐานของความมั่งคั่ง เศรษฐีให้เวลา ความรู้ หรือทรัพยากร โดยไม่กลัวว่าจะขาด ยี่สิบสอง ฉันไม่สนใจคำพูดลบจากคนที่ไม่ได้อยู่ในที่ที่ฉันอยากไป เสียงวิจารณ์มีทุกที่ แต่เขาเลือกฟังเฉพาะที่มีคุณภาพ ยี่สิบสาม ฉันเรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่น ไม่อิจฉา เพราะทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ยี่สิบสี่ ความกลัวคือสัญญาณว่าฉันกำลังเติบโต ไม่ใช่สัญญาณให้ถอย แต่เป็นสัญญาณให้ก้าวต่อ ยี่สิบห้า ฉันไม่ทำตามฝูงชนเสมอไป เศรษฐีคิดแบบตรงข้ามกับตลาดบ่อยครั้ง เพราะเขาเข้าใจจังหวะ ยี่สิบหก ฉันสร้างคุณค่าก่อนเรียกร้องผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของกิจการ เศรษฐีจะโฟกัสที่การให้ก่อนเสมอ ยี่สิบเจ็ด ฉันมองเงินเป็นผลลัพธ์ของการแก้ปัญหา ยิ่งแก้ปัญหาใหญ่ได้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีค่ามากเท่านั้น ยี่สิบแปด ฉันกล้าตั้งเป้าที่ใหญ่กว่าที่เคยคิด เพราะรู้ว่าเป้าหมายมีผลต่อการกระทำ ยี่สิบเก้า ฉันฝึกสมองให้โฟกัส ไม่กระจัดกระจาย การโฟกัสคือทักษะสำคัญที่สร้างความสำเร็จในยุคข้อมูลล้นโลก สามสิบ ฉันไม่เลิกจนกว่าจะสำเร็จ สรุปส่งท้าย คำพูดเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นคำยืนยันธรรมดา แต่ถ้าคุณฝึกพูดมันกับตัวเองทุกวัน ฝึกให้สมองจดจำ ฝึกให้ร่างกายรู้สึก และฝึกให้จิตใจเชื่อในสิ่งนั้นอย่างแท้จริง วันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องบอกกับใครว่า คุณกำลังจะรวย เพราะพลังแห่งความคิดและการกระทำของคุณจะพูดแทนคุณทั้งหมด และนั่นคือวิธีที่เศรษฐีคิด พูด และกลายเป็นคนรวยในโลกความจริง